อัดเป็นวิดีโอนะช้าๆนะพี่วัด เตงจำได้ไหมอันนี้คือกล่องไอ้นี่นะ อันนี้คืออะไรกล่องพลาสติกนะคะนี่คือกล่องพลาสติกเนาะ อันนี้เดี๋ยวแกะนี่นะ
ฟังดูเหมือนแม่เขาทำมาแล้ว
เสร็จแล้ว อันนี้คือเต้าอะไรอันนี้คือเต้ารับ นะคะนี่คือเต้าเสียบเนาะ
น่าเสียบ
อันนี้เต้าเสียบนะแล้วเราแกะอันนี้คือสายไฟมันมีสองเส้นใช่ไหม แล้วต่ออ่ะพี่ นะคะเราจะ
แอนเดน่า
แกะเต้ารับมาไอ้หนูมาเต้าเสียบหยิบเต้าเสียบมาอันนึง หยิบอันที่ยังไม่แกะมาค่ะอันนี้มาโอเคอันนี้นะคะเราจะไข ตรงนี้นะคะ ดูนะดูนะไอ้หนูเอานั่นมาก่อน เราดูนะอัดไว้ก่อนนะลูกนะคะเราจะไข ใช้ไขควงนะคะไขน็อตตรงนี้ออกนะคะ ไขน็อตตรงนี้ออกนะ แล้วก็ ดึงนี่ออกมาเลยใช่ไหมคะ
ดึงออกมาได้
ดึงออกเลยใช่ไหม ดึงออกมาเสร็จแล้วเราก็ใส่สายไฟนะคะลูกอันนี้ต้องค่อยๆทำนะ
ค่อยๆทำใจเย็นไม่ต้องรีบร้อน
อันนี้ใจเย็นๆนะคะลูกอันนี้เราใส่สายไฟนี่แหละครูบอกว่าจับเวลากลุ่มไหนกลุ่มแรกคือ10คะแนนเต็มกลุ่มไหนกลุ่มสุดท้ายคือ8คะแนน
รีบร้อนไม่ได้
นี่นะคะ แล้วก็เอาสายไฟใส่เข้าไปนะลูก
นั่นไม่ใช่ทำง่ายๆเด้อ
นะคะเอาสายไฟ นะคะเอาสายไฟใส่นะลูกนะคะดูตัวแทนกลุ่มละ3คนนะ คะเราจะเอาสายไฟใส่ตรงนี้นะคะเราถอดออกมา อัดวิดีโอไว้ก่อนลูกโอเค แล้วก็เอาเห็นไหม
นี่มันไม่ค่อยดี
เพราะว่าสายไฟมันใหญ่ใช่ไหม
ไฟมันใหญ่กว่า
มันต้องเอาสายไฟเล็กๆใช่ไหมเรามีสายไฟเล็กไหม
ไม่มีหรอก
เอาแค่แบบวิธีก็ได้พี่วัดไม่ต้องแน่นว่าจะได้
เอา สายตัวนู้นมา
เดี๋ยวเอาสายไฟมาก่อนลูกเอาดูไว้นะดูไว้นะเดี๋ยวมีให้นักเรียนทดลองอันนี้สายใหญ่เกินใช่ไหม
ไม่